สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีครับทุกคนอ่า
ค่ะ
น้องกาย
น้องกาย
แล้วก็เบบี้เกนน้องเอง
พ่ออินอยู่หลังกล้องนะคะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ใช่ เชียงรายค่ะ
อ่าเชียงรายนะคะโอ้โหตอนนี้เราจะมาเดินกันที่สวนตุง
สวนตุงโคมนครเชียงราย
ซึ่งที่นี่นะคะทางเทศบาลเขาจัดดอกไม้ค่ะอลังการนะคะเออ
ใช่คือต้องบอกว่าเขาจัดแบบนี้ทุกปีนะเราเคยมาหลายครั้งแล้วแล้วก็สวยงามมาก
เออใช่ค่ะ ซึ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะตอนคลิปออกอากาศอยู่ยังไม่แน่ใจว่า
งานยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ
เขาจะมีอยู่ไหมนะคือคือจริงๆเขาบอกว่าเขาจะสิ้นสุดวันที่สิบ
สิบมกราคม
สิบมกรานะคะแต่ว่าเขาเห็นเขาบอกว่าจะต่อ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าต่อถึงเมื่อไหร่ดังนั้นน่ะถ้าใครดูคลิปอยู่แล้วอยากมาเช็คเช็คก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ยังไง เช็คข่าวอีกทีหนึ่งว่ายังอยู่หรือเปล่า
อ่ะแต่ว่าเราจะพาไปชมดอกไม้ดีไหมครับเบบี้เกน
ดีครั
ดีครับอ่ะไปชมกันเลยดีกว่าไป
บ ไปค่ะ
อ่างานชื่องานที่เป็น official จริงๆนะคะก็คือชื่อ
งานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้นี่นี่เขาทำเป็นกล้วยไม้นะ
ใช
เป็นกำแพงกล้วยไม้มีอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะคะน่ะ
่ มีแบบสาวงาม
ฮะ
กลัว
ค่ะ
สาวงาม
เก๊บอกน่ากลัว
น่ากลัว เจ๊เจ๊น่ากลัว
คือถ้ามามากลางคืนนะแล้วเขาเปิดส่องไฟไปที่หน้าแบบแงนแงนเงี้ย
เออ ไม่ไม่น่ากลัวเท่าขยับแขนสักพักมองไปมองมาขยับแขนได้
<laughs> เอ้ยนี่นี่เบบี้กิน
อะไรฮะเอพี่เกนเห็นอะไรฮะ
เห็นแมสคอตค่ะ
ฮะ เห็นมาสคอตเหรออ่ะไปไปนี่นี่นี่เขาจะม
เอาเราเดินทางนี้แล้วกันเนาะแห่งรักค่ะ
ู อุโมงค์แห่งรักเหรอฮะ
นี่จะบอกว่าเขาใช้ดอกไม้จริงนะนี่เป็นกล้วยไม้จริงๆที่แบบโอ้โหแน่นมากอ่ะ
อ๋อ อ๋อทำไมกล้วยไม่ใช่สีเหลืองครับหมามาหา
โอ้ย
งงงงงงเล่นไม่ทันคิดไม่ทัน
ไม่ มันยังไม่สุกอ่ะ
นะ <laughs> เออมันต้องอย่างงี้มามา
มันเป็นสีเขียวอยู่
อ๋อ
เออเออมันต้องอย่างงี้อุ้ยเข้ามาในอุโมงค์
เอามามา
มีควันด้วย
รู้สึกเย็นเลยนะคะ
ใช่คือเขามีแบบ
รู้สึกเย็นไหมเบบี้เบบี้งง ฮะโอ้โหมันดูร่มรื่น
นี่มีควันด้วย
โอ้โหมันดูร่มรื่นค่ะ
ดูเลยป๊า
ฮะ เฮ้ยใครทำไฟไหม้ฮะลูกฮะ
ไม่รู้
ไม่ใช่นี่มันเป็นน้ำแข็งแห้งนี่นี่
เออ
โหทำให้เหมือนแบบดูอยู่ในความฝันเนี่ย โอ้ โหเบบี้เกนบอกว่าหมุนอะไรเวียนหัว
จะบอกว่าเตรียมชุดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
โอ้โหเบบี้ยิ้ม <laughs> อ่ะหมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่เบบี้ยิ้ม โอ้ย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 อย่าแรงอย่าแรงงงงงมึน บรรยากาศโดยรวมนะคะ คือเขาจัดดอกไม้ซะเยอะแยะไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลยค่ะ มานี่มานี่มาทางนี้เบบเอ้ยกายกายจับกายจับอ่ะมาเร็วมาทางนี้เร็ว
ผิด
โอ้
ไปทางโน้น
อาจีจียิ้มยิ้มเออเออเออไปด้วยเราไปด้วยเรา ฮะอุ้ย
อุ้ย
เจียงไฮ้สบายดีเจ้าอืมสบายดีเจ้าต้องอย่างนี้เนาะดอกไม้เยอะมากแถมงานนะเข้าฟรีด้วย
สบายดีเจ้า
ใช่ค่ะ
เออเบบี้ชอบใจดูดิเบบี้ชอบใจ
<laughs> ดูดูแกว่งมือแบบสุดแรง
ฮะเบบี้แกว่งมือตลอดโอ้เบบี้ชอบดอกไม
โอ้
น้องเกณฑ์ชอบดอกไม้มาก
ย
ใช่ค่ะ
อืม มันหอมด้วยนะตอนนี่ถ้าดูในทีวีอาจจะไม่ได้กลิ่นนะแต่ที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือมันมีกลิ่นหอมดอกไม้นะ
ความหอมใช่กลิ่นอ่อนๆนะไม่ได้แบบกลิ่นแรงเฮ้ยป๊าป๊าตรงเนี้ยสวยมากเลยเราไปยืนตรงนู้นนะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าถ่ายรูปนะ
เออหอม เออเออ เออมีถ้าเส้นนำสายตาด้วยค่ะนี่
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าไม่ต้องได้รูป
<laughs> จ้าจ้าพอใจกายยังฮะเสื้อเขาก็ทำจากดอกไม้นะนี่สวยงามแม่มาม้าขาป๊าป๊าอยากให้ดอกไม้มันมันโรยลาเร็วๆจะได้รู้ว่าข้างในเป็นอะไร
หุ่นป๊าป๊าก็ไม่เว้นใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะหุ่นก็ไม่เว้น
หุ่นป๊าป๊าก็ไม่เว้นใช่ไหมคะ
<laughs> เออเบบี้เกนเห็นด้วยเออ เออได้
นี่นอกจากเขาแบบว่าโชว์ดอกไม้อย่างเดียวนะเขายังติดแบบว่าชื่อพันธุ์ต่างๆนะคะ ไลเซนทัสเกิดมาไม่เคยได้ยินค่ะ
ยิ้มดูดิเบบี้ชอบมากเลยน้องเกน
ไม่ปล่อยมือ
นี่เป็นงานดอกไม้ครั้งแรกของเบบี้เกน
ไม่ปล่อยมือหน่อยเหรอ
ใช่
อืมอื้ออื้อตลอดเป็นเสียง sound effect อะ อื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อ
ดอกไม้สวยมาก
นี่นี่ต้องมาคัดทุกวันเลยเหรอะครับ อ๋อ
ดอก
อ๋ออันไหนเหี่ยวก็คือเอาออกเหรอ
ใช่ เห็นไหมมันจะมีแบบที่เหี่ยวเหี่ยวดำๆแล้ว
อ๋องี้มันก็จะน้อยลงทุกวันนะสิ
ก็ต้องถึงว่าต้องรีบไงคะเพราะว่าเขาใช้ดอกไม้สดจริงๆนี่แปลง
ฮะ เหรอ นี่อันไหนอันอันไหนเหี่ยวนี่เด็ดทิ้งเลยเนาะแล้วป๊าป๊าเด็ดมาไม้ตรงไหนอะเริ่มเหี่ยวแล้วอะ
อืม มามาไม่เคยเหี่ยว
<laughs> ไม่เหี่ยวอะอะไรไม่เหี่ยว
ไม่สวยสดงดงาม
ตอนมีตี
สวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหชุดนกยูงนะฮะเนี่ย โอ้โห สุดยอด
ป้าตรงนี้นะคะ เป็นแปลงดอกลิลลี่นะ มามาชอบมากเลย ดอกลิลลี่เนี่ย สวยไหม
สวย แต่หนูชอบดอกนี้ตอนที่แบบมันยังไม่บาน
ชอบดอกลิลลี่ที่มันยังไม่บาน นี่ตุมๆเงี้ยเหรอคะ
ไม่รู้ว่ามันแต่ว่าตูมๆแบบใกล้บานนะ
อ๋อ
ได้นะเรียบเรียบ
<laughs>
ไปเดิน
มีความสุขเบบี้มีความสุข
ไปสิไปไปหาป๊าป๊า
อ๋อ
อันนี้จับไม่ได้อันนี้จับไม่ได้
<laughs> โอ้โอ้โอ้เอามา ตอนนี้เบบี้เดินได้แล้ว
ใช
เบ่บี้เกณฑ์วัยขวบหนึ่งเดือนนะ
ต้องคิดต้องต้อง
โอ้แต่ซ้ายขวาซ้ายขวาเดินซิกแซกสุดๆอ่ะ
ยืนได้แล้วด้วย
<laughs> โอ
แต่ยังลุก้ขึ้นยืนเองไม่เป็น
เอานั่นไง <laughs> ล้มแผลอ่ะมือเปียก
แงะเลยว้าย
มือเปียก <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีแต่ขากาย
เขาเหมือนจำลองว่า
ฮะ
ดอกไม้อะไรพวกนั้นมีชีวิต
อ๋อ ถ้าดอกไม้มีขานะดอกไม้เดินได้ป๊าป๊าหนีก่อน
เอาเหรอ
<laughs>
กายคิดเองเออเองใช่ไหม
เออ เอาก็
มาเดินจูงมือกับมาม่ามา
ดอกไม้มันมีชีวิตจริง
อ่ะมาไปต่อชอบ ชอบ อ่าชอบ
ตอแหลกับเราแล้ว
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ ตอนเย็นๆน่าจะ
นี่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 โอ้โห
ครั้งที่แล้วเล่นเกมสื่อภาษาเราอะ
สวยมาก
สวยมากดอกไม้เยอะมากตรงนี้เป็นสีแบบสีสีจัดๆด้วยนะ
อ๋อ ใช่
อืม
หนูชอบดอกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ดอกอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเจียเหรอคะ
เออ
ดอกกวาง
ไฮเดรนเจีย
ไฮเดรนเยียอ่านผิดอ่ะ
ไฮเดรนเยียมาชอบมากเลย
โอ้โหนี่ดูทุ่งนี้เลยดูทุ่งนี้โอ้โห
เอิ่ม สวยอ่ะ
สวยอ่ะ อืมสีแบบสวยมากเฮ้ยชมกันเต็มที่เลยนะ นี่ดอกทิวลิปนะทุ่งสวยมาก ทุ่งดอกทิวลิปสวยมาก งานประกวดอะไรสักอย่างนะฮะนี่
รัก รักพัน
อันนี้รางวัลชนะปีที่แล้วค่ะนี่ฮักนครเจียงไฮ้นะฮะสวนดอกไม้เนี่ย
คือเขามานั่งเขามานั่งวาดภาพจริงอ่ะ
นายณัฐพงษ์นี่ชนะค่ะ เออเออสวยสวยแต่ละภาพนี่
อันนี้อันดับหนึ่ง
อันนี้รองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอ่านี่รองอันดับสองอันดับนี่นี่
นี่ว่าเหรอนี่ไม่ใช่
นี่ชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกค่ะ
เอ้า
โอ้โหทำไมมีหลายคนนะฮะนี่โอ้สวยจังเลย
เรา อ๋อ
เอออ๋อคือ
เนี่ยคือมันคือ อ๋อ
อ้าว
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 ทำไมมันเขียนเหมือนกันหมดเลย
กายยัง
อ้าวตกลงทะเลาะกันตัวเองก่อนดีไหม
สรุป สรุป
ทำไมมันเขียนเหมือนกันหมดเลยฮักนคร
ก็เขาจัดปีที่แล้วเขาก็มุมจากถ่ายรูปจริงไงแล้ว
เจียงไฮ้ ฮักนครเจียง
กายนี่
น้ำหนักของมาม่านะฮะนี่
ชักเก้าอี้แล้ว
นั่งทีค่ะเก้าอี้ร้าวครึ่งค่ะ
ถ้าตรงกลางก็คือโทษเบบี้เกน
ไม่ใช่มาม่าเลยฮะ มาม่านั่งทีก็โอ้เบบี้เกน <laughs> ชอบ
พระเอกของเราออกฤทธิ์แล้วค่ะ
ไม่ยอมให้ใครอุ้มให้ป๊าป๊าอุ้ม
ใช่ป๊าป๊าอุ้มอยู่คนเดียว
เออแล้วยิ้มด้วยนะตอนแรก
ไหนมามาอุ้ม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 ได้ไหม
ร้องไห้อยู่ไง
มามาอุ้มได้ไหม
อ่า
ได้ไหมไม่เอา
ได้อุ้มนะ
ไม่เอา
หล่อเลือกได้
ไปตรงนี้ไหมไปตรงนี้ไหม
ไปค่ะ
เนี่ยมีดอกไม้สวยๆอยู่
อ่าฮักนครเจียงไฮ้นะคะ ป้ายที่เมื่อกี้น้องกายงงๆอยู่นั่นเอง แล้วนี่ล่ะโอ้โหเด็กคนนี้มีความสุขจัง
ดูดูหัวเราะแกล้งหัวเราะนะ ฮะแกล้งหัวเราะ โอ้ ชุดสวย ชุดสวย เด็กน้อยยังเดินไม่เก่ง
ตรงนี้แฉะด้วยป๊าป๊าเดินปล่อยเดินนี่ มีเละเทะแน่นอน
อืมก็มีความสุขอ่ะทำไมอ่ะนะ มีความสุขอ่ะ
ตรงนี้นะคะ เย็นๆนี่สงสัย ถ้ามีเพลงนี่จะดีมากเลยเนาะเกดเนาะ
นี่ไงเพลง
นี่มีเพลง
ดนตรีสดสิดนตรีสดได้อะไรมา
ได้โปสการ์ดค่ะ
เขาให้หยิบฟรีด้วยใช่ไหมคะ
อืมก็เลยหยิบมา
สรุปได้ส่งไปที่บ้านปะ
ฮะเขาต้องฝากส่งตรงนี้ไม่ได้ต้องไปหย่อนตัวเองแต่ต้องมีสแตมป์ก่อน
อ๋อ
อ่า อ่าก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ สวนตุงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าและโคมนะฮะ
ป๊า
อ่าโอเค ก็ใคร จะมาก็ลองมาได้งานดอกงาน อะไรนะ งานดอกไม้งามครั้งที่สิบเจ็ดนะฮะ
ดอกไม้งามเชียง ดอกไม้งามเชียงราย
เช็คกันก่อนนิดนึงนะฮะว่ามีกันถึงเมื่อไหร่เห็นเขาบอกต่ออายุ
เอาเป็นว่าถ้าสมมุติเราเห็นคลิปนี้แล้วเกิดมาไม่ทันจริงๆวางแผนปีหน้านะคะ
อ่ามาปีหน้า
มาช่วงปลายปีค่อมถึงปีใหม่ล้นไปนิดนึงได้ดูสวยแน่นอน
แล้วก็ขอ แล้วภาวนาให้โควิดมันไม่มีนะฮะอ่าโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ละปีเขาก็จะจัดเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆสวยงามเหมือนกัน
โอเค เออรู้ไหมอะไรสวยกว่าดอกไม้
อะไรคะ
เจ๊รู้ป่ะอะไรสวยกว่าดอกไม้ หมาม้าไง
จริงเหรอ ป๊าป๊าอย่า
อ่าบ๊ายบายค่ะทุกคน
ป๊าอย่ากัดฟันพูดบ๊ายบา
อ่าบ๊ายบาย หมาม้าไงสวยมากกว่าดอกไม้
ย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เออบ๊ายบายหน่อยดินิดหน่อย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย